ปาวิงลูกปาวิง เย
เย้
้
ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนกันครับน้องปลิน
โอเคอังเกิลเผยความพักยากับม้า นะครับใช่โรงแรมที่มีสวนน้ำไหมครับ
ใช่ครับลูก
หนูอยากเล่นน้ำจังเลย
เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน เข้ามานะคะ เราก็จะเจอโซนที่เป็นบาร์กาแฟกับน้ำดื่มนะคะ ที่ทางโรงแรมมีต้อนรับค่ะ พอมาถึงจุดเช็คอินนะคะ ก็จะเป็นจุดนี้เลย ตรงนี้ก็จะบอกโซนของแต่ละชั้นนะคะ ชั้น L ก็คือจะมีล็อบบี้นี้เนาะ พอชั้น 3 จะมีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ มี kids club นะคะ แล้วก็ชั้น 22 ก็จะเป็นจุดชมวิวค่ะ นี่ในลิฟต์ก็จะสวยอย่างนี้เลย ไปห้องพักกันเลยไหมครับ
บายครับ หนูพาไปชมห้องพักกันครับ ห้องเราอยู่ชั้น32สูงมากมากเลยครับมะ
น้องปรินหาห้องเราเจอไหมครับ
เจอครับเจอแล้วครับ นี่ครับเปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวจะพาไปชมห้องพักกันค่ะ วันนี้นะคะ ครอบครัวเรานะคะ จองมาแบบ Deluxe Premier King ค่ะ ห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย เข้ามานะคะ ก็จะเจอโซนนั่งเล่นเลยค่ะ ก็จะมีโซฟาไว้คอยบริการนะคะ ให้นั่งสบายๆแบบนี้เลย พอมองไปโซนระเบียงนะคะ ก็จะมีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะสำหรับนั่งทานอาหารนะคะ สามารถมองวิวพัทยาได้แบบเต็มๆตาเลย แม้ว่าขนาดห้องกำลังพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องน้ำกันต่อ ไปดูกัน เปิดมานะคะ ก็จะเจอซิงค์ เจอกระจก แล้วก็มีฝักบัวให้อาบน้ำนะคะ นี่ แต่ที่ชักโครกเขาเป็นแบบระบบอัตโนมัตินะ มาถึงโซนห้องนอนค่ะ ก็จะเจอแบบนี้เลย ห้องนอนสามารถนอนมองวิวได้แบบ ยาวๆเลย ดูเห็นเมืองพัทยาทั้งนั้นเลย ชอบไหมครับ
ชอบครับ
แดดร่มแล้ว เดี๋ยวมาจะพาน้องปรินไปเล่นโซน playground ของโรงแรมนี้กันค่ะ ไปเลยไหมลูก
ไปเลยครับ หนูอยากเล่นหนังเด็กเล่นแล้ว
โซน playground นะคะ ก็จะมีสไลเดอร์ มีปีนป่าย ปีนหน้าผานะคะ ส่วนจุดนี้จะเป็นโซนหมากรุกค่ะ สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เลย โซน playground นะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดของน้องปรินคงจะเป็นเจ้านี่เลยเจ้ารถดุกดิกค่ะ ขาไถนะคะ เดี๋ยวจะพาไปขี่เล่นรอบๆกันเลย
ชอบขี่จังเลยครับมะสนุกมากเลย หนูซิ่งเลยนะ
โซน playground ของที่นี่นะคะ สามารถตอบโจทย์เด็กๆได้ดีเลยค่ะ น้องปลิน happy มาก ชอบสุดๆเลยค่ะ ถ้ายังไม่หมดพลังนะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่โซน Kids Club บนชั้น 3 กันค่ะ ถึงแล้วค่ะ โซน Kids Club นะคะ จะเปิดถึง 2 ทุ่มค่ะ ภายในนะคะก็จะมีของเล่นให้เล่นหลากหลายมากเลยนะคะ มีทั้งของเล่นเสริมพัฒนาการ สไลเดอร์ อุโมงค์ลอดตัวหนอน และที่น้องปรินชอบที่สุดคงจะเป็นโซนบทบาทสมมุติค่ะ มีเครื่องครัว อุปกรณ์ทำอาหารให้เล่นค่ะ แล้วก็จะมีโซนที่นั่งดูทีวี นั่งดูการ์ตูนนะคะ ถือว่า Kids Club ที่นี่ก็ของเล่นไม่ได้เยอะมากมายนะคะ แต่ว่าก็สามารถเล่นได้อย่างเพลิดเพลินเลยค่ะ เอาเป็นว่าน้องปรินเล่นจนลืมเวลาเลยค่ะ ออกมาก็คือมืดพอดี Kids Club ปิดเลยค่ะ สายสุขภาพต้องชอบแน่ๆเลย ที่นี่เขามีฟิตเนสไว้คอยให้บริการด้วยนะคะ เปิดเวลา 7 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มนะคะ ตั้งอยู่บนชั้น 3 นะ วันนี้เราตื่นกันแต่เช้าเลย พร้อมลุยโซนสวนน้ำเปิดใหม่ The Wave Pool Aloha Hawaii ทางไปสวนน้ำ The Wave ให้เรากดลิฟต์ลงมาที่ชั้น 3 ก็จะเจอทางเชื่อมนี้นะคะสวนน้ำเปิดเวลา 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ก็เดินตามทางเชื่อมนี้ไปเลย แล้วก็จะเจอสวนน้ำค่ะ เขาว่าสวนน้ำที่นี่เหมือนยกฮาวายมาเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
แล้วเลยเชียว เล่นยังไงครับมะ ไปเล่นน้ำกันเลย
มาถึงนะคะ เราก็ไปลงทะเบียนเพื่อรับผ้าเช็ดตัวกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปอุ่นเครื่องที่โซนนี้กันก่อนค่ะ โซนน้ำพุเต่าพ่นน้ำ ไปเล่นกันเลย โซนนี้นะคะเหมาะกับเด็กเล็กมากเลยค่ะ เพราะว่ามีน้ำไม่ลึกนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตกหล่นลงมาจากด้านบนนะคะ ส่วนตัวเต่านะคะ ก็จะพ่นน้ำออกมาให้เราได้ชุ่มฉ่ำแบบนี้เลย โซนนี้คือเล่นสนุกสนานมากเลยน้องปรินเล่นเพลินมากเลยค่ะ
นะครับหนูเล่นน้ำสนุกจังเลย แล้วก็การหลุมหมกเลยครับ
โซนนี้นะคะจะเป็นโซนนั่งรอลูกๆเล่นน้ำค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะจะมีบริการนวดด้วย ซึ่งต้องจองมาก่อนนะคะ สามารถสอบถามได้กับทางโรงแรมได้เลยค่ะ ได้ยินเสียงคลื่นเสียงกรี๊ดอดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยต่อกันที่โซนทะเลเทียมกันเลย น้องปรินพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ก่อนลงโซนทะเลเทียมนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องปรินไปใส่เสื้อชูชีพกันก่อนค่ะ ซึ่งที่นี่เขามีคอยให้บริการด้วยนะคะ ทะเลเทียมจะสนุกแค่ไหน จะโต้คลื่นมันแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ น้องปรินอยากล่องไปได้ลึกๆนะคะ ก็เลยไปเอาห่วงยางมาค่ะ ซึ่งที่นี่เขามีคอยให้บริการด้วยนะคะ ก็สามารถล่องไปได้แบบลึกๆเลยโต้คลื่นกันมันแบบนี้เลย และที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งไฮไลท์ของโซนนี้นะคะ นั่นก็คือสไลเดอร์ยักษ์ค่ะ เดี๋ยวพ่อๆจะขึ้นไปเล่นให้ดูนะคะ มาต่ออีกโซนกันเลย โซนสระน้ำเด็กนะคะ โซนนี้จะน้ำไม่ค่อยลึกมากนะคะ แล้วก็มีสไลเดอร์ให้เด็กได้เล่นด้วย เดี๋ยวไปดูน้องปรินเล่นสไลเดอร์กัน ความสนุกยังไม่หมด เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โซนบ่อทรายกัน ที่นี่เขาครบจบในที่เดียว มีทั้งสระน้ำ บ่อทราย คลื่นทะเล ใครไม่ชอบก็ไม่รู้แล้ว ส่วนน้องปรินแฮปปี้สุดๆ เล่นน้ำกันเหนื่อยๆนะคะ ที่นี่เขามีโซน The Wave Bar ไว้คอยให้บริการค่ะ มีอาหาร เครื่องดื่ม ไอศครีม สามารถสั่งซื้อแล้วก็ไปนั่งทานกันได้เลยค่ะ โซนนี้เปิดบริการ 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ เล่นจนเหนื่อย น้องปรินขอพักทานไอศครีมหน่อยครับ ถ้ายังไม่ชุ่มฉ่ำพอ แล้วเราไปต่อโซนด้านบนนะคะ โซนสระน้ำชั้น 3 ค่ะ เล่นกันให้ตัวเปื่อยไปเลย ไหนๆก็มาแล้ว เอาให้คุ้ม น้องปรินเล่นเพลินเลยครับ ส่วนน้ำนี้นะคะจะแบ่งเป็น 2 โซนค่ะ ก็คือโซนเด็กกับโซนผู้ใหญ่นะคะ โซนที่น้องปรินเล่นนะคะ ก็สามารถยืนได้แบบนี้เลยไม่ลึกมากนะคะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีห้องอาบน้ำห้องแต่งตัวไว้คอยให้บริการค่ะ ภายในก็จะมีล็อกเกอร์ให้เก็บสัมภาระนะคะ ก่อนที่จะลงไปเล่นน้ำถือว่าโรงแรมนี้ตอบโจทย์สายครอบครัวได้อย่างดีเลย แม่ชอบแล้วก็ love เลย เรามาดูกันว่าทริปนี้ใครแฮปปี้สุด
หนู happy มาฟามาอีกนะ